ใส่ครีมกันแดดบัดที่นี่นะนี่ครีมกันแดดนะของเขาดีจริง ฉันถึงไม่มารีวิวนั่งตากแดดรีวิว เพราะว่าของเขาดีจริงกันน้ำกันแดด สะเทินน้ำสะเทินบกบ่เทลงมาเทลงมาเทลงมา ให้หน้ากูห่มหน้ากูห่มหน้ากูห่มให้ทรงกูเปียกทรงกูเปียกทรงกูเปียก ให้เสียกูเปียกเสียกูเปียกเสียกูเปียกแสงแดดก็ไม่สะทกสะท้าน เพราะเรามีของดีไหมให้หน้ากูเปียกหน้ากูเปียกหน้ากูเปียกแต่หน้ากูไม่เปียกหน้ากูไม่เปียกหน้ากูไปเปียกเพราะว่ากูมีของดีบ่อยเลยใช่ไหมจ๊ะ <laughs> หายใจน้ำก็ท่านหาแดกดักมึงเออ บ่อยเลยใช่ไหมจ๊ะเลยหิมะมาซื้อครีม ว่ายากว่าเย็นนี่ประกอบใส่หัวได้บอก เนี่ยก่อนใช้ครีมทำไงคะเปิดนะคะเปิดค่ะเปิด นี่เปิดแล้วก็บีบนะคะบีบมันที่เป็นขี้กระตือกนะคะแฟนคลับถามว่าขี้กระตือกคืออะไรก็พยาธิ ขี้กระตือกคืออะไรยายอย่าพูดว่าขี้กระตือกเดี๋ยวคนอื่นเขาเข้าใจผิดไม่ต้องเข้าใจผิดหรอกขี้กระตือกภาษาอีสานพยาธิพยาธิดีๆนี่เองเห็นไหมขี้กระตือกดีๆนี่เห็นไหมทาครีมกันแดดเลยค่ะเพราะว่าเรานั่งตากแดดไงเห็นไหม มันจะได้แบบว่าแสงแดดกลัวแล้วก็หายไปเลยเห็นไหมเห็นไหมเนี่ย ทาเป็นครีมกันแดดทาไปเลยนะคะแล้วก็ไม่ต้องแต่งหน้าก็ได้เพราะว่าหน้าเรา มันเนียนอยู่แล้วไงเราทาครีมกันแดดแล้วก็ทาครีมพวกเนี้ยเนี่ยครีมตัวเนี้ยเนี่ยเราทำให้หน้าเนียนเราทำอะไรมันก็แบบว่ามันแบบว่ามันเขาเรียกว่าอะไรนะ เขาเรียกมันซึมซับได้ดีมากเลย ใช้ครีมตัวนี้นะเวลาเราทาครีมกันแดดหรือแต่งหน้านะมันซึมซับเข้าดีมากจะบอกให้ นะ เนี่ยดูให้ดีดูหน้ายายภูไว้สวยมากเลยสามีชมทุกเช้าเลย ตั้งแต่ใช้ครีมมานี่นะได้2 อาทิตย์กว่าสามีดูหน้าชมทุกเช้าเลย หอมตรงนี้แล้วก็มาหอมตรงนี้หอมตรงนี้แล้วก็มาหอมตรงนี้หอมไปหอมมาเสียตัวตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่รู้โอ้ยหาดักๆมันนี่บอก ผัว ชมเมียหอมแก้มหอมหน้าผากหอมตาหอมจมูก หอมคางหอมไปหอมมาอุ้ยฉันเสียตัวให้ผัวเมื่อไหร่ไม่รู้จำไม่ได้ มันเป็นอย่างนั้นเนี่ยคนไหนอยากให้ผัวรักผัวหลงผัวหอมซ้ายหอมขวาผัวจะไม่ห่างเลยนะผัวจะอยู่กับเราตลอด จะไม่ห่างนี่แหละเขาเรียกว่าเสน่ห์ เสน่ห์ปลายจังหวะไหม มันแบบว่าครีมกันแดดดีมากเลยจะบอกให้ เราไม่ต้องแต่งหน้าเราออกไปข้างนอกได้เลยเราทาครีมเนี่ยเราทาแต่เราต้องทาประจำนะไม่ใช่ทาแล้วหยุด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 แฟนคลับขอบคุณแฟนคลับที่สั่งกับยายภูเยอะมากเลยนะคะส่งของแทบไม่ทันขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณจากใจจริงๆใช้ดีแล้วบอกต่อนะคนไหนที่สั่งกับยายชมพูอ่ะ ใช้ดีแล้วบอกต่อจริงๆมันดีจริงๆใช้แล้วหน้าเนียนคนไหนที่ไม่เป็นแบบว่าคนไหนที่ไม่เป็นสิวเป็นฝ้าก็ใช้ได้มันจะได้หน้าเนียนหน้าสวยตีนกบตีนเขียดตีนกาแบบว่าเราป้องกันตีนกบตีนเขียดตีนกาเราป้องกันหน้าให้เป็นฝ้าเป็นสิวได้จริงๆนะ ได้หมดค่ะได้หมดสั่งมาเลยนะคะ ไม่ต้องคิดว่าโอ๊ยฉันไม่เป็นฝ้าฉันไม่สั่งหรอกได้ค่ะได้วันนี้มันเป็นแบบว่ามันดูแลผิวหน้าอย่างดีเลย ผิวเราทำให้ผิวเราเนียน ทำให้ผิวเราเนียน ดูผิวยายภูที่ไหนไหมเริ่มเนียนเริ่มใสเริ่มสวยแล้วไหมนี่ยายภูไม่ต้องแต่งหน้าครีมกันแดดเอาอยู่ ไหมสวยมากเลยดูสิดูหน้ายายภูไว้ดูไว้สิคะดูสิคะดูค่ะดู สวยมากเลยนะคะ ดูดูให้ดี มีอะไรให้ดูไหมเลือดสเปนแตนเลยค่ะ <laughs> เห็นไหมไม่ต้องแต่งหน้า แต่ถ้าคนไหนชอบแต่งหน้านะก็แต่งได้ ไหมแต่งได้ยิ่งแต่งหน้าหน้ายิ่งเนียน ยิ่งสวยยิ่งใสเข้าไปใหญ่ จริงๆนะจะบอกให้ มีขนาดยายภู ไม่แต่งหน้านะทาแต่ครีมกันแดดเฉยๆ มันเลิศค่ะมันเลิศเพราะว่าเราใช้ตัวเนี้ยเนี่ย ใช้แล้วมันเข้ามันซึมซับเข้ากับหน้า มันสวยทำให้หน้าสวยหน้าใสหน้าเต่งตึงหน้าเด้งไหม หน้าสวยมากเลยโอ้แล้วทีนี้เวลาเรามาทาครีมกันแดดนะเนี่ยเวลามาทาครีมกันแดด มันจะเนียนเข้าไปหากันเลย เนียนมากเลยดูดูดูนี่นั่งตากแดดให้ดูชัดๆ ให้ดูกันจะๆเลยนะคะ ดูเข้าไว้นะคะ ดูหน้ายายชมพูเข้าไว้นะคะไหมสวยไหมยายชมพูก็ออกไปข้างนอกในนี่แหละ สวยไหม จริงๆนะจะบอกให้ไหมเดี๋ยวยายชมพูจะเดินแบบให้ดูกันแป๊บหนึ่งนะคะก่อนเดินแบบทำไมอย่าลืม ต้องซื้อสินค้ากับยายชมพูนะสนับสนุนยายชมพูนะของเขาดีจริง ๆ ของเขาดีเราเจอของดีเราต้องรีบคว้าไว้ของเขาดีจริง ๆ รับประกันการันตี 1,000,000%นะคะหน้าเนียนหน้านิ่มหน้าสวยหน้าใสฝ้ากระจะหายตีนกบตีนเขียดตีนกาตีนผัวที่มันฝังลึกอยู่ในเนี้ยมันก็จะหายลบเลือนหายไปต่อไปก็จะหน้าใสเหมือนยายชมพูนะคะ เดี๋ยวมาดูยายชมพูเดินแบบนะคะ อย่าลืมนะคะ ใช้ครีมนะคะ จะได้หน้าสวยหน้าใส หน้าออร่า หุ่นดี หุ่นสวยเช้งกระเดะผัวรักผัวหลงนะค่ะ